ครับพี่น้องฮอดงานแล้วครับ บ้านตุ่น อยู่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ เด้ลงนี่ก็ได้ตัวนี่
ได้เจิมอยู่
ฮะ
ได้อยู่
มันแกนอยู่นี่
บ่มันอันนี้อยู่มันมันบ่คอย
เออ มัน slope มัน slope อยู่
ค่อยๆไหลเด้อนะพ่อใหญ่เด้อ
มัน slope อยู่มันบ่สั่น นี่นะครับรถ ฮอดแล้วพี่น้องรถที่กรรถพยุทธ์ก็ฮอดแล้ว ตอนนี้กำลังอ่า วางแผนที่ตั้งเวทีนะครับ เพราะว่าสถานที่มันดีง่ายอีกแล้ว โอ้ยลืมเอาแว่นตาลงมาแสบตา มันเป็นตามีห่มนอนแท้ มีของ พอได้ปูสาดนอนมาเนาะ อืม อันนี้เวทีคอนเสิร์ตครับ เวทีน่าจะเป็นเวทีกลางน่าจะเป็นงานหลายๆวัน แต่ว่าในวัดก็สิ นี่แหละตามสภาพเสียงดัง นี่ก็ฮอดแล้ว แต่ฝุ่น ไม่ไม่เป็นร่มเนี่ยมันก็มีร่มแบบว่าเป็นร่มเล็กๆร่มต้นผักกะเดาน้อยๆ โอ้ห้องนงห้องน้ำทางคุณ อาจจะตั้งเวทีแถวนี้แหละครับ มันคือเป็น แคบๆจั่งใด นี่คันตั้งมาลายนี่ก็สิตั้งได้อยู่ กว้าง
อยากเป็นคนสวยสูงคนเด่น
ไอ้เซต ไอ้เซตฮอดแล้ว เออ ลงมากระถ่ายคลิปแล้วนะ รถ รถเขาบักลิฟยังซ่อมอยู่ รถเขาบักลิฟซ่อมอยู่ นี่นะครับ สถานที่ รถบัสก็มาหลายฮอดหลายคันแล้ว พี่เปาก็มาถึงคันแรกนะครับ เออแสบตามากเลยทุกคน แสบตามากๆเลยโอ้ ลืมเอาแว่นตาลงมานำ อืมรถบัสนี่รถบัสอั่งเปาคันนี้ อาจจะไปจอดข้างหลังพุ่นล่ะ แดดเด้อบัดนี้ ตอนเวลานี้ก็คือ อาศัยร่มมาแล้วเอาร่มรถบัสนั่นแหล้ว โอ้พี่น้องเล็งแสงหลายประกับแสบตา ตื่นเร็วเร็ว จักตื่นมาหยังเสียงอั่นโทรศัพท์เข้าหั้นล่ะก็เลยตื่นสะเดิดก็บ่หลับเลยบัดนี้ อืม เป็นคนที่แบบว่ารู้สึกตัวไวอะ ไปแล้ว พุ่นล่ะจอดทางหลัง จริงๆอะถ้าเวทีตั้งอยู่เดินทางงานหน้าพุ่นก็จะจะจะพอดี ถ้าสักจัดรถเลยพอเดี๋ยวจะได้แบบว่าเขาเจ้าก็จะตั้งไว้ตรงเวทีเลย ให้รถจอดก็เลยสิไปเอารถเอ้ยเอาไปเอากระเป๋ากับแว่นตาอยู่เทิงรถบ่ไหวแล้วแสบตาแรง โอ้รถพายุ เพิ่นอาจจะตั้งเวทีตรงนั้นแหละมั้ง หรือเปล่า นี่มันเป็นเวทีอั่น เวทีกลาง อันนี้น่าจะ ทำงานฟรีไหม ฟรีหรือไม่ฟรี อย่างนอกกกกกกก คิดว่าตั้งเวทีตรงไหนคันรถพายุจอดสิว่าตั้งพู้นติ บ่รึใด แต่ก็พื้นที่กว้างอยู่นะ
ร่วมด้วย
พื้นที่กว้างอยู่
นะนิรันดร์มากด้วยกุศล มากด้วยบุญไม่เว้ย
เออแล้วรถบัสไปนอนไสน้อ ในวัดเพิ่นคือแบบ ประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา แต่พี่เปาคง ว่าจะไปตลาดโรงเกลือพี่น้อง ว่าสิไปซื้อ ผ้าห่มมาขายนี่มันเป็นจั่งใด แสบตาไปตาใน นี่กำลังจัดรถครับ เดี๋ยวเอาแว่นตาก่อน เราทำการย้ายรถนะครับ ย้ายรถ เขาจะตั้งเวทีใส่เหรอ
นี่เดี๋ยวหลังที่
เนี่ยตั้งนี่เตะ
แม่นแฝกกันแท่หน้านะ
เอามันคือสิ
พวกพวกตัวพวกตัวอยู่หลังกันแท่หน้าไป
อ๋อเหรอมันคือสิได้ มันตั้งอยู่นี่ใครแน่เนาะแต่ว่ามันบังต้นไม้ซื่อเนาะ นี่ต้องจัดรถให้มันเข้าที่เข้าทางนี่พี่น้อง
แม่ไง
อืมง่ายแท้มื้อนี้เจ้า เรียบร้อยครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ บาย